สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เด็กๆคะสัปดาห์นี้จะเป็นการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีแบบแบบประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัยสำหรับผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายแต่ละส่วนให้ผู้ปกครองเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ในในส่วนแรกนะคะ รบกวนผู้ปกครองนักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล อายุ น้ำหนัก ส่วนสูงของเด็กนักเรียนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ รบกวนผู้ปกครองติ๊กเครื่องหมายถูก ลงในช่องระดับพฤติกรรมของเด็กนักเรียนค่ะ จะมีอยู่ สาม ระดับนะคะ คือ สาม สอง หนึ่ง ระดับ สาม คือ ดี ระดับ สอง คือปานกลาง ส่วนระดับ หนึ่ง ควรส่งเสริมค่ะ รบกวนผู้ปกครองประเมินเด็กตามสภาพความเป็นจริงค่ะ
การประเมินเด็กปฐมวัยจะมี สิบสอง มาตรฐานนะคะ อันดับแรกเรามาดูที่มาตรฐานที่หนึ่งค่ะ ด้านร่างกายเจริญเติบโตตามวัยและสุขนิสัยที่ดี
มาตรฐานที่สอง กล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรง ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วและประสานสัมพันธ์กัน มาตรฐานที่สาม มีสุขภาพจิตดีและมีความสุข
มาตรฐานที่สี่ ชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะ ดนตรี และการเคลื่อนไหวได้ มาตรฐานที่ห้า มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตใจที่ดีงาม มาตรฐานที่หก มีทักษะชีวิตและปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาตรฐานที่เจ็ด รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทยค่ะ มาตรฐานที่แปด อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรฐานที่เก้า ใช้ภาษาสื่อสารเหมาะสมกับวัย มาตรฐานที่สิบ มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ มาตรฐานที่สิบเอ็ด มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ มาตรฐานที่สิบสอง มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้อย่างเหมาะสมกับวัย
รบกวนผู้ปกครองประเมินเด็กตามความเป็นจริงนะคะ เพื่อที่ครูจะได้นำผลการประเมินไปพัฒนาและส่งเสริมเด็กในภาคเรียนต่อไปค่ะ เมื่อผู้ปกครองประเมินเด็กเสร็จแล้ว รบกวนผู้ปกครองเก็บเอกสารไว้ส่งครูตอนที่เราเจอกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ